เป็นปีกล้วยแล้วจะมาทำต้มถวายจิ้มน้ำพริก ถามว่าการปลูกต้นกล้วย ถ้าต้นกล้วยยังไม่มีผล ใบปีหยวก ต้องต้องปรารถนาไหม ไม่ปรารถนาและได้ไหม ได้ มันเป็นผลพลอยได้ ถ้าต้นกล้วยมันออกปลูกต้นกล้วยผลโดยตรงคือลูกกล้วย แต่ถ้าต้นกล้วยยังไม่ออกดอกผลสิ่งที่พลอยได้ เหมือนคนปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ที่พระนิพพาน ถ้ายังไม่ถึงนิพพานมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติอันบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ย ถามว่าถ้ายังไม่ถึงนิพพานเนี่ยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติมันจะไปไหน มันเป็นผลพลอยได้ เพราะฉะนั้นบัณฑิตจึงปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์นี่แหละทานังอุชุคตังมัคคังทานเป็นหนทางตรง คนไปเกิดภพภูมิใด ถ้ามีข้าวมีของมีเงินมีทองแล้ว มีโอกาสนั่งสมาธิเจริญภาวนา มันไม่ต้องไปภาวะพะวง เพราะว่ามันพร้อมเลย พร้อมที่จะไปนิพพาน มันเบื่อหน่าย นี่ไม่เสด็จลุกขึ้น เรียกว่าอนุทัสยา เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทานเนี่ยมันเป็นปัจจัย ถ้าเราปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ทานนั้นเป็นกุศลสัมปาปกเหตุ เหตุไปสู่พระนิพพาน ที่ยกบาลีเป็นศัพท์เนี่ยมันเป็นพูดให้เราได้เข้าใจว่าเออถ้าเราไม่พูดต่อไปมันก็จะเลอะเลือนหายไป ถ้าเราพูดต่อไปเราจะได้เข้าใจโอ้มันเป็นทาง เพราะฉะนั้นชีวิตไม่นานหรอก พวกเราเนี่ยก็ตอนนี้ก็อายุแต่ละคนวันเวลาผ่านไปมันไม่ได้ผ่านไปตั้งแต่วันเวลาเดือนปีเท่านั้น อายุที่เราได้ คือความสูญเสียไปแห่งชีวิตของเรา